มื้อนี้ก็สิพาพี่น้องมาเบิ่ง รถสี่ล้อป้ายบ่ติดเวลาเด้อจ้ะบ่ฮู้ว่า บ่ฮู้ว่าเจ้าของเพิ่นอยู่ไส ป๋าอยู่ไสน้อ ป๋าสวัสดีจ้า
เอาเลยบ่
สวัสดีค่ะ
อ้าวแม่นแล้วมันบ่
จ้าสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับพี่น้องครับ
พาพี่น้องมาเบิ่งสี่ล้อมาเบิ่งสี่ล้อ
จับจูดข่อยอีกแล้ว เอาเอาเอาบ่เป็นหยังอ่ะ
คันนี้เนาะ
มานี่ มามาติดตามกันครับพี่น้อง ครับมื้อนี้มาพอพี่พอน้องนะครับเด้อ มื้อนี้มาพอพี่พอน้องตรงกับวันที่
เบิ่งดู
เจ็ดนะครับเมษายนสองพันห้าร้อยหกสิบห้าครับพี่น้อง เจ็ดเมษายนสองพันห้าร้อยหกสิบห้านะครับนะ มื้อนี้มื้อแดด แดดกระแดดครึมๆเนาะพี่น้อง มันเป็นยังไงวะตีแดดครึมๆแดดแดดอยู่แต่ว่าสิเอิ้นวางแน่ล่ะเหรอ แดดครึมๆแม้แดดบ่แก่บ่แดงบ่แก่ไหม
อืม
เป็นสลืมสลือไหมแดดครึมๆลืมป่าว่ามันเมียคือเพิ่นว่าไหม
เห็นป่าเห็นป่าว่าแม่นเมีย
แดดกระแดดครึมๆลืมป่าว่ามันเมียเดี๋ยวเห็นป่าว่ามันเมียมันแดดครึมๆมันสลืมสลือนะ
โอ้ อืม
<laughs> คือโบราณเพิ่นว่านะ
บ่ บ่เห็นภาพเลยเนาะเจ้าเนาะ
อ่ะ พี่น้องมาพ่อพี่พ่อน้องมื้อนี้ครับนำเอา Isuzu เอ็น เค อาร์ เอ็น เค อาร์ ไอ้รูปหล่อครับหล่อที่สุด
ค่ะ
บ่ต้องห่วงเรื่องโวเรื่องความหล่อบักอันนี้สุดยอดแล้วครับพี่น้อง เป็นรถประกอบนะครับได้เป็นรถจดประกอบ จด สองพันห้าร้อยห้าสิบสาม นะครับจดตรงๆนะครับเคยบอกกับพี่กับน้องแล้วว่า โกตุกเนี่ยรถประกอบเนี่ยคันบ่เก๋งจริงโกตุกสิบ่ซื้อเขามานะครับนะคันบ่เก๋งจริงบ่ซื้อเขาครับพี่น้องแสดงว่าคันนี้แล้วเก๋งจริงครับ อ่ะมาพ่อพี่พ่อน้อง อ่ะให้พี่น้องมาเบิ่งกันรอบคันนะครับเด้อ
เบิ่งรอบคันก่อนเนาะจ้ะเนาะ
ครับ รถคันนี้เป็นรถบ้านผมเองครับ เป็นรถสารคามบ้านผมนะครับ
นี่เด้ฮักนะสารคามนี่ดิ
ฮักนะสารคามอ่าฮักนะสารคามเป็นรถลานยางร้านยางที่
ค่ะ
ใหญ่ๆร้านยางใหญ่ๆที่อยู่ในตัวจังหวัดบ้านผมนะครับ สุทินการยางนะครับเป็นเพิ่นมาจากสุทินการยางนะครับเนี่ย
อืม ค่ะค่ะ
ครับเป็นตัวแทนจำหน่ายนะครับบ่ว่าจะเป็นกุดเยียดันลอปนะครับมิชลินผมนี้
โอ
ได้ให้แค่นี้ครับ
้
<laughs> อ่ะมาเบิ่งกันครับพี่น้องครับ
อ่าเบิ่งคัสซีกระบะ
กระบะ กระบะบ่มีผุบ่มีคอนแม้แต่ป้องเดียวแม้แต่จุดเดียวนะครับเด้อ
ระวังเหยียบอันขาหมาเด้อป๋านั่นน่ะ
งาม อาดลาดเอาโลโลโล ลบกันลบลบกันลบกันเออลบกันลบกันลบกัน
เหยียบขาหมาเด้อ
เบิ่งนะครับเด้อเบิ่งน้ำกันครับพี่น้อง
งาม
อืม เบิ่งน้ำกัน
บ่มีหม่องแตกหม่องผุเนาะค่ะเนาะ
บ่มีหม่องแต้มครับคัดจี้เหลี่ยมเมาเมาพี่น้อง
อืม
คัดจี้เหลี่ยมเมาเมานะครับอันนี้เป็นลังเคียงมือนะครับลังกองเก็บของเขาเจ้ามาลูกมา
โลมาให้โลให้โลนอนก่อนให้โลนอน
ลังเก็บเก็บของเขาเจ้าเอาไหมเอาด่วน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  เป็นกระทะผ่านะครับเป็นกระทะผ่าเผาลอยนะครับ เป็นกระทะผ่าเผาลอยนะครับ เป็นกุดเยียนะครับ
อืม
เป็นยางกุดเยียนะครับ
ค่ะ
อ่าเอียง เบิ่งก่อนเบิ่งก่อนข่อยเบิ่งก่อนเบิ่งก่อนสิว่าพี่น้องฟัง
อัน มันแม่นบ่ล่ะ
แม่นเดี๋ยว สองหนึ่งห้าทับเจ็ดศูนย์นะครับ อาร์ สิบห้านะครับขอบสิบห้าครับพี่น้องอ่ะ อ่ะมาทางนี้ครับพี่น้อง
อ่ะเบิ่งรอบคันก่อนค่ะเนาะ
เบิ่งรอบคันเบิ่งรอบคันนะครับมียางอะไรพร้อมนะครับแต่ว่าพื้นมีหมองขาดอยู่นะครับเด้อ พื้นมีหมองขาดเดี๋ยวคันจังใดจังหนึ่งเดี๋ยวโกตุกสิเอาเหล็กปูให้นะครับมีหมองขาดอยู่แผ่นสองแผ่นบ่เป็นหยังแผ่นแผ่นนิดเดียวนะครับเพื่อเขาเจ้าแล่นยาง
อีกหม้องหนึ่งเนาะ
รถคันนี้บ่ได้เขาให้เขาสวนครับพี่น้องบ่เคยเขาให้เขาสวนแล่นยางแล่นในเมืองตลอดครับพี่น้อง แล่นยางไหมยางรถยนต์ไหมครับ
อ่า
นี่ครับ
มีอย่างอะไรพร้อมเนาะ
อืมมียางอะไรพร้อมครับพี่น้องอ่ะ
ค่ะ
สวยๆงามๆนะครับ ความยาวสามเมตรยี่นะครับสามเมตรยี่นะครับ เป็นทะเบียนป้ายน้อยบ่ติดเวลาครับพี่น้องอ่ะ เบิ่งน้ำกันนะครับ อ่าตามมาตามมาครับอืมเป็นเผาลอยกระทาพานะครับเด้อ ครับ ถังน้ำมันงามๆครับพี่น้องนะครับ ข้างหน้าเป็นปีกนกนะครับเป็นปีกนกแบบนิ่มๆนะครับขับไปยวบๆเหมือนรถเก๋งรถกระบะนะครับ
อืม
สุดยอดแล้วครับเอ้า
อ่ะ เบิ่งภายในดูห้องโดยสารเนาะล่ะ
เบื้องของโดยสารครับพี่น้องเอ้าอยากโชว์อยากอ้างอยากอ้างของข่อยงามข่อยก็อยากอวดอยากอ้าง มึงดู
ห้องโดยสารเพิ่น
นะครับ ตั้งแต่รถกระบะบางคันก็บ่ได้บ่ได้สมบูรณ์แบบกันนี่ครับกระจกไฟฟ้านะครับมีแอร์นะครับพวงมาลัยถุงลมนิรภัยนะครับเป็นกระจกไฟฟ้านะครับมีแอร์
งามงาม
พวงมาลัย power นะครับ ถุงลมนิรภัยนะครับสุดยอดขนาดใด รถข่อยอ่ะ มาเบิ่งเบิ่งดูมาตีรถข่อยเบิ่งดู
สะอาดสะอาด
ข้างหน้ามีหม่องเสียงเงินเมียพร้อมเด้อบัดนี้พี่น้องอ่ามีหม่องเสียงเงินแม่ออกพร้อมอ่า ครับ บ่บ่มีขาดบ่มีแตกครับ
อ่า
งามๆครับพี่น้องอืม
ถือว่าสมบูรณ์นะคะนะคันนี้
ถือว่าสมบูรณ์แบบนะครับเด้อเดี๋ยวให้พี่น้องนะครับ
ค่ะ
ให้พี่น้องเบิ่งเครื่องยนต์นำกันนะครับเป็น สี่เอช
อ่า
เอฟ นะครับเครื่องตัวนี้เป็น สี่ เอช เอฟ ครับพี่น้องเป็น สี่ เอช เอฟ หนึ่งร้อยยี่สิบแรงนะครับเต็มรูปแบบหนึ่งร้อยยี่สิบแรงนอกนะครับบ่เป็นบ่เป็น
ค่ะ
สี่ เอช เอฟ ไทยนะหนึ่งร้อยยี่สิบแรงนอกเลย
ค่ะค่ะ มาฟังมาฟังเสียงเครื่องนำกันเนาะค่ะเนาะ
ตามประมาณน้ำกันครับพี่น้อง หัวกับบ้านหนักนี่ครับหัวกับบ้านหนักครับเป็นไดเป็นไดแห่งคอรอพี่น้อง ว้างามคักงามเนี่ยเครื่อง นะครับแต่ว่าผมก็ไม่ได้ขี่ไข่หรอกเขาก็สิมาล้างออก มันก็ล้างออกเหลี่ยมมอมอพวกทางนี่ล้างเซ็ตออกเหลี่ยมมอมอปันรถไม่ได้พี่น้อง
ได้ละ อ่า
นะครับ
เครื่องสะอาดสะอ้านเนาะค่ะเนาะ
เสียงสะอาดสะอ้านเสียงเดินเงียบนะครับมีแอร์พร้อม อาจจะบ่เย็นปานใด
อ่ะ
นะครับ อาจจะบ่เย็นปานใดเพราะว่า ครับ รถเพิ่งก็เศร้าใส่โดนจอดโดนหรอกน้ำยามันอาจจะพ่องไปนะพี่น้องก็เป็นตัวเช็คอีกเทียนึงนะครับเด้อ นะครับ อ่าฟังเสียงนะครับเด้อ นี่ครับปะ อันต้นเสียง
เสียงนิ่มคัก
เสียงนิ่มครับนิ่มแน่พี่น้องเอ้ย เครื่องยนต์นี่ไม่ต้องบรรยายเลยครับหายห่วงแล้วครับ เครื่องยนต์นี่หายห่วงแล้วพี่น้องนะ นะครับไม่ต้องบรรยายนะครับ เสียงจังซี่นะครับ
นิ่มๆครับ
ใส่อีกสิบปีกับว่าห่างกับว่าได้ซ่อมนะพี่น้องนะครับ สุดยอดแล้วนะครับ ผมบอกพี่บอกน้องว่ากันถ้าว่าเก่งจริงผมสิบ่นำเขานะครับ รถประกอบหรือว่าเก่งจริงโกตุกสิบ่นำเขาสิบ่ซื้อนะครับ คันนี้เนี่ยสุดยอดแล้วนะครับ คันแล่นคันความเร็วพี่น้องแล่นมาได้เพราะร้อยยี่สิบกิโลเมตรต่อชั่วโมงอมขี่ว่าพูดหนาโกตุกรถเป็นเรื่องเก่ง
ผู้ใดสิกล้าอมเนาะบัดนี้ป๊า เฮ้ยบ่กล้าอมเด้อบัด
เอา เบิ่งเอารถ
อ้าวถือว่าถือว่าสมบูรณ์แบบนะคะเนาะ
ครับสุดยอดแล้วเสียงเพียงอ่ะ เร่ง
อาเร่งดู
ตัวเร่งก็เร่งได้เนี่ย พอวะทำเนี่ยว่าอ่อนไปวะ พอแล้วนะ
พอดีล่ะพอดี
ทำเนี่ยเอามอนกัน เอาว่าพี่น้องได้ฟัง
เอาหัวลงก่อนป๊า
นะครับเอาหัวล่องครับ
เอาหัวลงก่อนเนาะ
สี่ เอช เอฟ หนึ่งร้อยยี่สิบแรงนะครับพี่น้อง
ร้อยร้อยยี่สิบแรงค่ะ
ทางหน้าเป็นปีกนกนะครับแบบนิ่มๆนะครับปีกนกสไตล์ญี่ปุ่นนะครับเข่าโค้ง สบายเข่าโค้งแปดสิบเก้าสิบสบายรถคันนี้ครับ
ค่ะ
มิติเขือนเหมือนรถกระบะแต่แรงกว่ารถกระบะถูกกว่ารถกระบะ นะครับหัวเนี่ยลงแบบนิ่มๆนะครับ
คันนี้ผู้ใดได้ไปบ่ผิดหวังหรอกค่ะ เดี๋ยวเปิดราคาเท่าใดป๊าท่านี่
รถคันนี้ผมเปิดอยู่สองแสนหนึ่งหมื่นห้าพันบาท สองแสนหนึ่งหมื่นห้าพันบาทเท่านั้นนะครับเด้อ
แสนหนึ่งหมื่นห้าพันบาท
นะครับสวยๆงามๆภาษีบ่ขาดภาษีเต็มนะครับพี่น้อง นะครับภาษีหกขานะครับใส่กันแบบยาวๆครับ
ภาษีเต็มค่ะ
ภาษีเต็มนะครับ รถบ่มีหม่องผุแม้กระทั่งชิ้นเดียวครับพี่น้องบ่มีหม่องแตกหม่องหักบ่มีหม่องผุแม้กระทั่งชิ้นเดียวนะครับปุ่นเบื้องตัวหนังสืออีซูซุเหลี่ยมม่วงๆนะพี่น้อง นะครับทุกสิ่งทุกอย่างใส่ได้หมดสุแนวครับพี่น้อง นะครับเป็นรถงามนะครับ
ถือว่าพร้อมใส่เนาะ
พร้อมใส่เปิดราคาให้พี่ให้น้องได้พูดคุยบอกจากันได้อีกคือเก่าครับพี่น้อง
คันนี้พร้อมใส่ ค่ะ
บอกพี่บอกน้องแต่ว่าอย่าต่อข่อยหลายคักหลายกำไรข่อยสีเหลือน้อย มูเจ้าเข้าใจบ่ เออ ก็ว่าอยู่เนาะ คันต่อข่อยหลายกำไรข่อยเหลือน้อยอย่าต่อหลายให้ข่อยเหลือหลายๆในกำไรน่ะ
จ้า
อีหลีดิ
ผู้ใดอยาก
แม่นบ่ฮึมูเจ้าสิเถียงเออ
ผู้ใด <laughs> ผู้ใดสนใจก็ฟ้าวติดต่อเพิ่นเด้อ
ครับมาติดต่อกันมาคณะครับ
เบอร์ใดค่ะป๊าเดี๋ยวเบอร์ใด
ครับ อ่ะหมองยูอูเศร้าผมอยู่นะครับเด้อหมองยูอูนั่นนะครับอยู่บ้านโลโพนะครับหมู่ที่ห้าตำบลหนองกรุงสวรรค์อำเภอโกสุมพิสัยจังหวัดมหาสารคามนะครับเด้อ เบอร์โทรศัพท์ศูนย์ แปด ห้า สี่ สี่ หก แปด หนึ่ง เจ็ด หกเบอร์นี้เบอร์เดียวครับพี่น้องสามารถพูดคุยกันได้ยี่สิบสี่ชั่วโมงคันเบอร์อื่นโทรไปนะครับบ่แม่นเสียงโกตุกบ่แม่นเบอร์โกตุกนะครับสิเอาซื้อผู้ใดซื้อซื้อแม่บ้านผมจังไดก็เอาซื้อผมจังไดก็ไปแอบอ้างนะครับบ่ว่ารับผิดชอบนะครับเด้อคันนั่นให้โทรมาเบอร์นี้ศูนย์ แปด ห้า สี่ สี่ หก แปด หนึ่ง เจ็ด หกครับพี่น้องนะครับเอา
ค่ะ
เมีย ข่อยก็เมียแดดกระแดดคึมคึมลืมป่าว่ามันเมียคือเพิ่นว่าแล้วมันเป็นสลืมสลือเป็นงงงงงงเองนะผมมื้อนี้เป็นผู้สวงข่อยสิไปกินตำบักม่วงอยู่
เอา เอาเอาค่ะนะ
ตำบักม่วงสมๆคือยังสิสวงวะดีวะ
ถือว่าสมบูรณ์แบบนะคะนะผู้ใดสนใจก็ฝากติดต่อเพิ่นเด้อ
นะครับ
นี่นี่นี่
เอาสำหรับมื้อนี้พอกันสำนีสักก้อนครับพี่น้องเอาไว้ไว้ด่วนๆนะครับเด้อ
อ่ะสำหรับมื้อนี้ ค่ะ
ครับอีกจักมือสองมือเดี๋ยวผมสิมีที่เด็ดมาฝากพี่ฝากน้องอีกนะครับเด้อเอาสำหรับมื้อนี้ขอกล่าวเข้ามาสวัสดีครับ
ไป ค่ะสวัสดีค่ะ ผู้ใดสนใจก็ฝากติดต่อมาเด้อ